สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อากาศประมาณ สิบแปด สิบหกองศานะคะ ก็อยากจะกินไอศครีม แล้วก็เลยเดินออกมานะคะ จากในซอยผ่านมา เค เอฟ ซี นะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าที่นี่ราคาไอติมโคนเหมือนบ้านเราก็คือประมาณเอ่อสิบบาท สิบสอง บาทนะคะ จะราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขาขายยังไง นี่ค่ะ ก็เป็นอยู่ริมถนนเลยค่ะ ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ก็จะมีไอตัว เป็นแผงกั้นอย่างนี้ไว้ เข้ามาคนก็เยอะอยู่นะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเมนู นี่มีจะมีตัวเลือกให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กินที่นี่ หรือว่าเป็นแบบ เป็น take away ก็คือนำไปกินที่บ้านนะคะ เราจะไปกินที่นี่ อ่า ไอศครีม อืม มีหลายเมนูเลยค่ะ โอน หนึ่งนะคะ แล้วก็ confirm จ่ายเงินเลยค่ะ จ่ายเงิน เราเลือกเป็น WeChat นะคะ เพราะว่าอย่างอื่นเราไม่มี Alipay หรือว่าเป็นบัตรต่างๆของเขานะคะ เราไม่มี เรามีเป็น WeChat อย่างเดียว นี่ แล้วก็ ลงนี้ แล้วก็เราก็แตะไปเลย นี่ ได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมีบิลออกมาให้ เป็นรอเลย นี่ค่ะ ดูดีจัง อ่ะ เชี่ยเชี่ย ว้าว เราก็ได้มาใน ไอซี หาที่นั่งดีกว่า รสชาติก็จะมีความเข้มนม ต่างจากที่ไทยนิดนึงก็คือจะมีความหวาน น้อยกว่าที่ไทยนะคะ เพราะปกติที่ไทย เอ่อ ทุกอย่างก็คือไอศครีมอย่างเงี้ยจะเป็น หวานหมดเลยนะคะ แต่นี้จะมีความหวานน้อยๆ แล้วก็ความหอมนมนะคะเยอะ อืม อืม กลิ่นของชาโคค่ะ หอมมากเลยคือกลิ่นของขนมปังกรอบอะค่ะ กลิ่นของไอ้ถ้วยโคนเนี่ยค่ะ เป็นกลิ่นชาโคคือเข้มหอมมาก ไอศกรีมโคนนะคะ ของประเทศจีนนะคะ ในราคา หกหยวนนะคะ สามสิบบาทค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ